ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ครับ คงนำเอาประเด็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่เราพบกันเป็นประจำและพบบ่อยมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็เรียกว่าโรคพืช นั่นก็คือโรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ เรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราเจอปัญหาเป็นส่วนใหญ่ ผมเองนั้นก็ได้ยินคำนี้มาร่วม สามสิบ สี่สิบ ปีแล้ว สำหรับคำพูดนี้ก็คือจากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุล ซึ่งท่านอาจารย์นั้นได้ทำการศึกษาจบปริญญาโทที่ประเทศญี่ปุ่นในสาขาโรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ หลังจากนั้นเนี่ยเราเจอปัญหาในด้านของการเปลี่ยนแปลงของพืช ถ้าหากว่าท่านที่เป็นเป็นผู้ที่ติดตามฟังสาระความรู้ของเรานั้นท่านจะทราบดีนะครับว่าโรคพืช ที่เราเจอกันในปัจจุบันนี้มันมีทั้งมีสาเหตุก็คือมีเชื้อรา มีแบคทีเรียนะครับ มีในส่วนของไวรัส มีในส่วนของไส้เดือนฝอยหรือสัตว์ศัตรูพืช อันนั้นคือคือหลักทางวิชาการ แต่ในส่วนของคำว่าโรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุก็คือสิ่งที่เราไปพบกับไม้ผลของเรา ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นมังคุดเป็นเงาะเป็นลำไยเป็นลองกองหรือเป็นพืชอื่นๆก็ตามนะครับ เราพบความผิดปกติ แต่เราก็ยังไม่หาแมลงไม่เจอหาโรคไม่เห็นหาอาการไม่มีมันผิดปกติไปหมดแต่จริงๆแล้วทั้งหมดนั้น ก็คือเป็นเรื่องของโรคพืชเช่นเดียวกัน ทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าส่วนใหญ่แล้ว พอเราไปเห็นความผิดปกติของพืช เราก็เหมารวมกันก่อนว่านั่นคือการขาดธาตุอาหาร ซึ่งบางส่วนก็ถูกต้องบางส่วนก็ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันนะครับ กับโรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ ประการแรกครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจก่อนคือพอพืชเนี่ยมีการผิดปกติในการเจริญเติบโตอย่างเช่นเอาใบไหม้ใบแห้งใบบิดใบม้วนใบด่างใบเล็กแคะแกนหรือใบมีอาการหลุดร่วงเน่าดำเสียหาย อันนั้นก็คือความผิดปกติ ทีนี้ในความผิดปกตินั้น มันอาจจะมีจากส่วนของแมลงหรือโรคซึ่งเราสรุปแล้วว่าเราหาไม่เจออาการก็ไม่ใช่ ผมยกตัวอย่างเช่นง่ายๆสิ่งที่เป็นเราเห็นคือขอบใบไหม้ขอบใบแห้งอาการใบด่างเหลืองอาการใบเหลืองอาการใบใบ ยอดแห้งอาการถอดยอดหรือว่าเอ่อเป็นส่วนของอยู่ดีๆใบงามๆดีๆนะครับอยู่ดีๆใบก็เกิดอาการ ไหม้แห้งทั้งต้นแล้วก็ ติดแห้งคาต้นก็มีบางครั้งก็เจออาการใบมีอาการก้านเหลืองแล้วก็ร่วงนะครับอันนี้คือความผิดปกติทั้งหมด ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ในส่วนของความผิดปกติเหล่านี้อาจจะเกิดแบบฉับพลัน นะครับคำว่าฉับพลันก็คือในส่วนของวันนี้สัปดาห์นี้เราก็เห็นว่ามันปกติพอไปสวนอีกครั้งหนึ่งมันผิดปกติเขาเรียกว่าเป็นอาการแบบฉับพลัน คำว่าฉับพลันนั้นหมายถึง เร็วมากดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกเหตุหนึ่งหรือ ถ้าโดยหลักทั่วไปเราจะพบเห็นอาการผิดปกติของพืชนะครับอย่างช้าๆอย่างเช่นอาการถอดยอดของทุเรียนอาการใบด่างเหลืองนะครับอาการใบแก้วอาการใบไหม้อาการขอบใบแห้ง นั่นเป็นอาการที่ค่อยๆแสดงอาการซึ่งอาจจะเกิดเร็วหรือช้าทีนี้ถ้าเกิดเร็วเนี่ยมันต้องมีเหตุครับ เหตุก็คงเป็นเรื่องของการที่ระบบท่อส่งน้ำ ไม่สามารถส่งขึ้นไปสู่บนต้นได้ เพราะท่อแตกปั๊มน้ำเสียถ้าเราเปรียบเทียบกับในระบบของน้ำในสวน พืชจะแสดงอาการขาดน้ำอย่างรุนแรงอันนั้นก็คือเรียกว่าฉับพลัน แต่ถ้าในส่วนของบางเวลาบางเหตุการณ์มันก็เกิดจากสภาวะฉับพลันอย่างเช่นอยู่ดีๆ ใบแห้งติดคาต้นซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นฟ้าผ่า ที่เราเจอฟ้าผ่าแนวตรงแนวดิ่งก็ได้แนวราบก็ได้บางครั้งมันเป็นครึ่งยอดบนนะครับครึ่งทรงพุ่มด้านบนเขาเรียกว่าผ่าในแนวราบ ถ้าหากว่าลงมาทางแนวดิ่งก็ลำต้นก็จะแตกดินตรงโคนก็จะระเบิดซึ่งเราก็ไปสอบหาเหตุได้ครับอันนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอใบเกิดอาการปั๊บสามวันมอดก็จะตามมาอันนั้นเป็นผลภายหลัง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันเป็นเหตุแบบฉับพลันมันต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่าง นะครับมาเป็นตัวทำลายหรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะโดน ยาฆ่าตอหรืออาจจะโดนกลั่นแกล้งอันนั้นก็ว่ากันไป ส่วนถ้ามันจะเป็นในส่วนของ พืชที่แสดงอาการ ซึ่งจะแสดงอาการแบบฉับพลันบางครั้งก็ไม่ได้ว่าฉับพลันภายในวันสองวันนะครับ อย่างเช่นกรณีที่ท่านไปเปลี่ยนโครงสร้างของ ไม้ผล ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างมังคุด ขณะนี้เนี่ยมีการโค่น โค่น ยางพาราเพื่อปลูกทุเรียนปรากฏว่าเดิมนั้นยางพาราก็ปกคลุมมังคุดอยู่พอโค่นยางออกมังคุดเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันความร้อนความแห้งแล้งแสงแดดก็ไปทำให้ สภาพมังคุดที่เป็นตัวที่ได้รับผลกระทบจากความร้อนความแห้งแล้งดินฟ้าอากาศ ก็เกิดอาการสภาพต้นทรุดโทรมต้นหงอยเปลือกแตกยางไหลขับยางออกมาอันนั้นก็เป็นพฤติกรรมที่เป็นโรคที่ไม่มีสาเหตุแต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันของสิ่งแวดล้อม อาการเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นพอที่จะ ใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้อาการสังเกต การสังเกตเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น ผมต้องเอาเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะว่าหลายท่านโทรศัพท์มาสอบถามแล้วท่านก็ตัดสินใจ ไปซื้อปัจจัยปัจจัยนี่มันมีสองอย่างนะครับ ไปซื้อปัจจัยเพื่อควบคุมโรคกับปัจจัยเพื่อบำรุงให้ต้นสมบูรณ์แต่ที่เราไปซื้อกลายเป็นปัจจัยที่ควบคุมโรคซึ่งต้นมันไม่ได้เป็นโรค เราก็อธิบายตรงนี้เพื่อให้ท่านเห็นภาพนิดหน่อยก่อน เสร็จแล้วก็ต้องมาดูอีกลักษณะหนึ่ง คือ กรณีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือพืชที่แสดงออกผมเคย เขียน ตำราบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยตั้งใจไว้ตั้งแต่ พอเริ่มเข้าไปทำงานในสวนไปฝังตัวเองอยู่ในสวนก็คิดว่านี่คือสาระสำคัญที่สุดก็คือ ภาษาที่เราจะคุยกับต้นไม้ของเราอย่างเช่นภาษาใบ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนครับนั่นก็คือถ้าเรามองไปในพืช แล้วเราเห็นใบมีความผิดปกติมีความเปลี่ยนแปลงมันเป็นภาษาที่จะสื่อให้กับเราเราคุยกันกับคนเราเราก็ใช้ภาษา แต่ถ้าเราไปคุยกับต้นไม้ เราก็ต้องไปคุยภาษาใบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายต่อก็คือ ใบเป็นส่วนหนึ่งที่จะสื่อภาษาให้กับเราอย่างเช่นกรณี ยอดถอดยอดแห้งขอบใบไหม้ขอบใบแห้งนะครับเกิดจากอะไร ก็ใบที่แสดงอาการเนี่ยมันแสดงอาการปลายยอดสุด คำว่าปลายยอดสุดแล้วก็ตั้งแต่ทรงพุ่มแหลมด้านบนลงมาสู่ชายด้านล่าง ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันบอกให้เรารู้ได้อย่างหนึ่งครับว่าสิ่งที่เขากำลังเกิดขึ้นนั้นก็คือระบบท่อส่งน้ำ ซึ่งเป็นส่วนของระบบรากที่เป็นตัวหากิน ไม่สามารถทำงานได้ เท่ากับว่าปลายรากเราเสีย ใบไหม้ขอบก็เป็นส่วนหนึ่ง ยอดถอดก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่กรณีของยอดที่ถอดเนี่ยมันมีสองลักษณะ ถ้าลักษณะ รากฝอยรอบทรงพุ่มมันก็จะเกิดบริเวณ ปลายใบ ทั้งทรงพุ่ม แต่ในบางกรณีเนี่ยถ้าเราไปดูว่าลักษณะของยอดเกิดแสดงอาการเฉพาะยอดบนสุด แสดงว่าระบบรากส่วนที่เป็นส่วนที่ตรงด้านลึก คือรากที่ตรงลงไปที่ลึกที่สุดไปเจอปัญหายอดถอดยอดแห้งแต่ด้านล่างสมบูรณ์ดีเป็นปกติ ก็แสดงว่าระบบรากที่ลงไปด้านล่างอาจจะไปเจอกับดานคำว่าดานก็อาจจะเป็นหิน นั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ ถ้ามันเป็นยอดสุดแสดงว่าเราพ่นยาไม่ถึงเราจะสรุปแบบนี้ครับพ่นยาไม่ถึงยอดมันเลยแห้งเสียหายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปพิสูจน์ครับถ้าเราเจอเนี่ยเราไปพิสูจน์ว่ามันมีตัวไหมมีแมลงไหมมันไม่มีถ้าไม่มีก็นั่นหมายความว่า รากส่วนที่ลึกที่สุดไปเจอกับปัญหาเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นแล้ว เอาถ้าหากว่าถ้าอีกกรณีหนึ่งล่ะ อย่างเช่น โรคพืชที่เป็นความผิดปกติจากการขาดสารอาหาร การขาดธาตุอาหาร จะมีรูปแบบครับมีการขาดแมกนีเซียมขาดแมงกานีสขาดสังกะสีขาดโบรอนขาด อะไรต่ออะไรเนี่ย เวลาที่พี่น้องชาวสวนไปที่ร้านค้าก็ลองขอเอกสารนะครับมันจะมีโบรชัวร์ต่างๆที่เป็นแผ่นที่มีหรือ leaflet ก็ได้ มันจะมีภาพครับ ภาพใบชนิดนี้เกิดจากการขาดธาตุอาหารชนิดนี้ภาพใบอย่างนี้เกิดการขาดธาตุอาหารเหล่านี้แล้วเราก็เก็บโบรชัวร์หรือเก็บเอกสารเหล่านั้นกลับมาไว้ เก็บเป็นหมวดหมู่ไว้บันทึกข้อมูลในความจำของเราว่างๆเราก็เปิดดูมันก็จะจำเข้าไปจำเข้าไป พอจำเข้าไปเสร็จแล้วเราจะได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คือว่าเราไปเห็นความผิดปกติ ซึ่งบางอย่างบางเรื่องเนี่ย ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ วิชาการก็คือวิชาการอย่างเช่นกรณีการใบด่างเหลืองใบด่างเขียวใบแก้วใบอะไรก็ตามถูกต้องครับเป็นการขาดธาตุอาหาร แต่บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าในบรรดาผู้เชี่ยวชาญ คำว่าผู้เชี่ยวชาญหมายถึงเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ กับเป็นนักวิชาการแล้วรวมกันอยู่ในคนเดียวกัน เขาก็อาจจะวิเคราะห์ว่าใช่มันขาดธาตุอาหารแต่ แต่นะครับ มิใช่ความหมายว่าในดินไม่มีธาตุอาหาร มันอาจจะเกิดจากคุณภาพของดิน ที่เป็นด่างจัด ทำให้ระบบรากทำงานไม่ได้มันอาจจะเกิดจากระบบรากไปเจอดินทรายดินร้อนดินเค็ม เค็มจากไหนมันก็เค็มจากการจัดการเค็มจากน้ำกร่อย นะครับจากกรณีน้ำบาดาลที่เป็นด่างจากน้ำทะเลที่หนุนเข้ามาแล้วเอาน้ำเค็มไปใส่เป็นน้ำกร่อยจากหลายๆสาเหตุ ตรงนี้มันจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจและวิเคราะห์ต่อไปว่า อาการที่เราเห็นนั้นเนี่ย มันเกิดจากการ ขาดธาตุอาหารก็จริงแต่ตัวมูลเหตุหรือปัจจัยที่เป็นตัวที่ทำให้เกิด มันไม่ได้เกิดในลักษณะแบบ ขาดธาตุอาหารเพราะปุ๋ยก็ให้ยาก็ฉีดพ่นทางใบก็บำรุง แต่ท่านจะสังเกตบางอย่างครับว่าเวลาที่เราเข้าไปสังเกตแล้วเนี่ยอาการใบด่างเหลืองมันจะเกิดกับที่ดินด้านด้านซีกใดซีกหนึ่งเช่นดินแข็งนะครับดินแข็งดินดาน หรืออะไรก็ตาม ถ้ามันเป็น จากสภาพมันก็ต้องเป็นทั้งสวน เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยมันมันจะมีหลักการก็คือใบแก่กับใบอ่อน ด้านทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกโดยเฉพาะทิศเนี่ยสำคัญมากนะครับตะวันออกกับตะวันตกบางครั้งเราไปพบความผิดปกติ ความผิดปกติเนี่ยมันเกิดด้านทิศตะวันตกหรือที่เราเรียกว่าตะวันอ้อมข้าว มันแสดงอาการใบไหม้ที่เราเรียกภาษาว่าอาการแพ้แดดหรือซันเบิร์น ก็คือความร้อนความแห้งแล้ง เกิดจากแสงแดดที่เป็นความร้อนความแห้งแล้งแต่มันไปเกิดทำไมมันเกิดด้านเดียวล่ะ ก็เพราะว่าในด้านนั้นเนี่ย มันเกิดจากในส่วนของด้านที่เกิดความร้อนความแห้งแล้งจากดิน จากอากาศ นะครับแล้วในขณะนั้นเนี่ยใบเนี่ยเขายังแข็งแรงไม่พอมันก็จะเกิดกับใบอ่อนหรือเพสลาด หรือหรือนะครับ เราไปทำการ ตัด หรือไปทำการให้เกิดความผิดปกติของปลายรากในด้านนั้น ผมเคยเจอเหตุการณ์นี้ก็คือมีการ ใช้สารเคมีเข้มข้น การใช้รถตัดหญ้าการใช้เครื่องจักรขุดร่องมันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ด้านนั้นเนี่ยระบบรากเสียหายก็จะกลายเป็นอาการอยู่ที่ด้านนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องย้อนว่าที่ผ่านมาเราทำอะไร มันจึงได้แสดงอาการตรงนี้มิใช่สรุปว่าทั้งหมดเป็นโรคพืชอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในส่วนของอาการที่เขาเกิดจากใบ ทีนี้ใบเนี่ยต้องเข้าใจว่า บริเวณขอบใบเขาเรียกว่าปากใบถ้าอย่างส่วนของไม้ผลโดยทั่วไปแต่สำหรับมังคุดเนี่ยปากใบจะอยู่ใต้ใบนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ของนักวิชาการได้อธิบายไว้ เพราะฉะนั้นบริเวณของใบที่เป็นขอบใบเนี่ยมันจะเป็นปากใบปากใบมีไว้เพื่อกระบวนการอะไรหายใจแล้วก็คายน้ำเวลาที่เราเห็นตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นน้ำมาเกาะอยู่เป็นเม็ดตามบริเวณขอบใบ นั่นคือกระบวนการหายใจคายน้ำให้เข้าใจพฤติกรรมการเจริญเติบโตของใบสักนิดหนึ่งก็คือกลางวัน กลางวันเนี่ยเขาจะ เปลี่ยนกระบวนการพลังงานจากแสงก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสงการสังเคราะห์แสงก็คือการเปลี่ยนธาตุอาหารโดยใช้พลังงานจากแสงแดดผ่านกระบวนการแปรสภาพใบก็จะทำการแปรสภาพธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับมาเป็นในกลุ่มของแป้งและน้ำตาล หลังจากนั้นกระบวนการที่สองก็คือกระบวนการหายใจคายน้ำก็คือการเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลเป็นพลังงาน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีกระบวนการคายน้ำออกก็คือการระบายความร้อนจากต้นออกไป ความร้อน คือการคายน้ำก็เหมือนกับเราเหงื่อออกนะครับกระบวนการคายน้ำกระบวนการหายใจคือกระบวนการที่เราจะต้องเข้าใจว่าพืชจะเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาสังเคราะห์แสงแล้วก็คายออกซิเจน ออกมา ในช่วงกลางวันส่วนกลางคืนก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ เราก็จะเห็นภาพว่าตำแหน่งปากใบเนี่ยถ้าเมื่อใดก็ตาม เวลาที่ความชื้นสัมผัส หลายท่านดูแต่อุณหภูมิครับแต่ผมเองครับเป็นผู้ที่ทำการ ศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของมังคุดเราก็ได้รับส่วนของตัววัดความชื้นสัมผัสในอากาศที่บริษัทเจียไตได้เคยแจกมา ก็ไปทำการศึกษาพบว่าในช่วงที่ ความชื้นภายนอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะร้อนจะแดดจะลมอะไรก็ช่างครับเราไม่สามารถบอกได้ความชื้นอยู่ แปดสิบห้า เก้าสิบ พืชก็จะไม่คายน้ำเพราะว่าด้านนอกมีความชื้นสูงกว่า น้ำมันก็จะฉ่ำอยู่ในต้น มีคำถามเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไมบางช่วงเนี่ยทุเรียนมันน้ำมันฉ่ำต้นใช่ทั้งทั้งที่หน้าฝนมันก็ไม่ได้ฉ่ำมันอาจจะฉ่ำเราไม่เห็น แต่ว่าทำไมมันฉ่ำก็เพราะว่ามันคายน้ำไม่ได้ เนื่องจากภาวะปากใบเนี่ยไม่เปิดไอ้ที่ไม่เปิดก็เพราะมันคายน้ำไม่ได้เพราะความชื้นภายนอกสูงมาก นะครับอันนี้เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนของปากใบเนี่ยถ้ามันคายมากล่ะอย่างเช่นความชื้นสัมผัสในข้างนอก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในต้นมี แปดสิบ คายน้ำออกอย่างเดียวคายจนมากจนกระทั่งปากใบนั้นเป็นแผล ก็คืออาการขอบใบไหม้มันก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่เป็นรูเปิดทางธรรมชาติมันก็ทำให้เชื้อนั้นแทรกซ้อนเข้าไป กรณีเชื้อที่แทรกซ้อน ก็เรียกว่าเชื้อนั้นมาทีหลัง แต่ปากใบนั้นเป็นแผลเป็นปากใบเปิดก่อน เพราะฉะนั้นอาการขอบใบปากขอบใบไหม้ขอบใบแห้งก็เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็นโรคพืชล่ะ โรคพืชเองมันจะต้องเป็นที่เนื้อใบ อย่างเช่นแอนแทรกโนด เนื้อใบจะเป็นสีน้ำตาลแห้งและยุบตัวลงไปเขาเรียกว่าโรคอีบุบ สำหรับในมะม่วงในชมพู่ในมะละกอเขาเรียกว่าอีบุบครับ คือส่วนที่ทำลายมันจะยุบตัวลงไปเป็นแอ่ง แต่ถ้าหากว่า เป็นในส่วนของไฟทอปธอราล่ะ ไฟทอปธอราเองมันก็จะต้องเกิดที่เส้นกลางใบ เส้นกลางใบจะต้องเหลืองเน่าดำ แล้วมันก็จะลุกลามจากเส้นกลางใบเข้าไปสู่ใบแล้วก็หลุดร่วง มันต้องมีอาการที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นในส่วนของใบที่เราจะเห็นว่าถ้ามันไม่ได้เกิดจากโรคพืชที่เป็นเชื้อสาเหตุ ใบมันจะอยู่กับต้นต่อไป อาจจะมีร่วงบ้างครับ อย่างเช่นแอนแทรคโนสถ้ารุนแรง แต่โดยปกติใบเขาจะยังคงอยู่เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเวลาที่ใบแก่แล้ว ใบแก่นะครับ โรคจะหยุดการระบาด เพราะเขามีภูมิต้านทาน นี่คือประเด็นที่ผมเองอยากให้ท่านเห็นภาพว่าบางครั้งเนี่ยพอเราเห็นอาการขอบใบไหม้ขอบใบแห้ง เคยเจอตัวอย่างตรงนี้นะครับ เยอะมากสำหรับเขตพื้นที่ทางท่าใหม่ทางนายอาม วังตะโนด หรือก็ในเขต บางพื้นที่ ผมก็สาเหตุว่าขอบใบไหม้หมดเลยครับ ทุเรียนเล็กก็เป็น ทั้งทั้งที่ทุเรียนเล็กเนี่ยมันไม่น่าจะเป็น สุดท้ายเราก็ไปเจอสาเหตุว่าน้ำเป็นด่าง เกลือขึ้นได้เลยนะครับ เป็นคราบขาวเกิดขึ้นบริเวณผิวดินในช่วงแล้ง อันนี้ก็คือ การยกตัวอย่างให้เห็นถึงมูลเหตุ ภาษาใบมันส่องออกมาได้ให้เราเห็นชัดเจน เท่ากับว่า มันน่าจะเกิดจาก ส่วนต่างๆ ทีนี้มันก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ที่เราเห็นภาพเนี่ยเรื่องของดินร้อนดินด่างดินเค็มนะครับ ดินแห้งแล้ง มันก็ยังมีในส่วนของดินที่ขาดธาตุอาหาร ดินขาดธาตุอาหารจริงไหมจริงครับ แต่การที่เราจะทำความเข้าใจส่วนหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าดิน ความอุดมสมบูรณ์ต่ำแต่สิ่งแวดล้อมดีน้ำดีอากาศดี ความสมบูรณ์ต่ำ คุณภาพของใบของไม้ผลเขาก็จะสื่อให้เราได้เห็นเหมือนกันว่าใบเขาจะเล็กลง ใบทุเรียนเนี่ย ท่านจะสังเกตได้นะครับดินแดงใบใหญ่ใบยาวใบงามใบสมบูรณ์ ส่วนทางดินทรายจะเป็นใบเล็กใบสั้น ใบหนาบางท่านไม่เข้าใจครับ บอกโอ้ยทำไมสวนของใบงามใช่ทำไมของเรามันเป็นอย่างนี้นี่คือพฤติกรรมของพืชที่เขาจะปรับตัวให้สมดุลกับ ความอุดมสมบูรณ์ของดินและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเลียนแบบเขาแล้วครับเหลือบดูเวลาใกล้จะหมดนะครับเนื้อหายังไม่จบเดี๋ยวฟังต่อกันในวันพรุ่งนี้เป็นสาระความรู้กันต่อไปณวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ